รางวัล Oscar เนี่ยประกาศกันมานานมากละ ผมว่าหลายคนอาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำไปว่าประกาศกันมากี่ปีแล้ว เท่าที่เช็คข้อมูลมาถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ Oscar ประกาศกันมาตั้งแต่ปี 1929 จนถึงปัจจุบันเนี่ยบวกลบคูณหารแล้วประมาณ 94 ขวบครับ 94 ปี ดังนั้นการประกาศรางวัล Oscar ทั้ง 94 ปีเนี่ยมันจะต้องมีรางวัลที่ไม่ตรงใจผู้ชมจำนวนมากครับเกิดขึ้น มีทั้งหนังที่แบบไอ้คิดทำไมมันไม่ได้วะทำไมเรื่องนี้มันได้วะงานที่ได้ไม่น่าได้ งานที่ไม่น่าได้กลับได้อะไรแบบนี้เต็มไปหมดเลย ดังนั้นวันนี้เราจะมาไล่เรียงกันครับว่ามีงานเรื่องอะไรในปีไหนบ้างที่ ทำไมเรื่องนั้นได้ทำไมเรื่องนี้ไม่ได้นะครับมาดูกัน
ครับ
เริ่มตั้งแต่ปี 1999 ครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ ค่อนข้างมีประเด็นครับ เวลาพูดชื่อปีเฉยๆเนี่ยผมว่านึกไม่ออกหรอกมันคือปีไหน มันคือปีที่มีหนัง2เรื่องแข่งกันชิง Oscar ก็คือนี่ Saving Private Ryan ของสปีลเบิร์กคุณได้ดูไหมแน่นอนต้องได้ดู
ดูครับ ดู
ไม่มีใครไม่ได้ดู ทุกคนก็จะต้องเชียร์ Saving Private Ryan ครับ เพราะว่ามันสนุกมาก มันเจ๋งจริงๆอ่ะมันมีความใหม่ในหลายๆอย่าง เรื่องราวที่เล่าก็มีความซาบซึ้งในแบบของมัน อีกเรื่องคือ Shakespeare in Love สุดท้ายท้ายสุดเนี่ย ทั้งที่ Saving Private Ryan เนี่ยเงินก็ได้เยอะนะครับคำชมก็ได้เยอะ แต่กลับกลายเป็น Shakespeare in Love ที่เป็นหนัง โรแมนติกเกี่ยวกับวิลเลียมเชคสเปียร์ ได้รางวัล Oscar ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในปีนั้นไป จริงๆไอ้ Shakespeare in Love ได้ Oscar เนี่ยก็ด้วยตัวหนังเขาก็รู้สึกแปลกๆอยู่ทางหนึ่งแล้วครับ แต่มันมีข่าวลือ หลายคนที่ติดตามรางวัล
ว่า
Oscar มาโดยตลอดเนี่ยจะทราบว่าการจะได้รางวัล Oscar เนี่ยคนที่เป็นเจ้าของหนังก็ต้องทำแคมเปญ แคมเปญก็คือการ ทำโครงการนะฮะทำโครงการเพื่อผลักดันให้หนังทั้งได้เข้าชิงและได้รางวัล เพราะว่าตัวรางวัล Oscar เนี่ยไม่ได้เป็นการใช้คณะกรรมการในการโหวตคือไม่ได้มีกลุ่มตั้งโต๊ะกันแล้วก็ดีเบตกันแบบนั้น เขาใช้สมาชิก Academy จำนวนมหาศาลกาข้อสอบ แล้วก็เอาข้อสอบของสมาชิก Academy เนี่ยมาประมวลผลในวิธีการคิดของเขา ปี 1999 เนี่ยเขานินทากันว่าที่ Shakespeare in Love ได้รางวัลเนี่ยเพราะว่าไอ้ฮาวิไวสตีนเจ้าของสตูดิโอเนี่ยใช้เงินมหาศาลครับไปกับแคมเปญในการตลาดเพื่อโปรโมท Shakespeare in Love หนึ่งคือฮาวิไวสตีนใช้เงินซื้อสื่อและนักวิจารณ์ ให้ช่วยกันใส่กระแส ถ้าเป็นปัจจุบันก็ต้องจ้างอินฟลูเอนเซอร์นะครับ โหมกระแสบอกว่า Saving Private Ryan น่ะเหรอ ดีแค่ฉากแรก ตั้งแต่ฉากดีเดย์ฉากขึ้นบนขึ้นบกกันอ่ะอันนั้นดีถามว่าดีไหมดี
อืม
แต่หลังจากนั้นก็จืดลงเรื่อยๆแหละแนวโน้มในการวิจารณ์ของนักวิจารณ์ในช่วงนั้นที่รับเงินไวสตีนที่เขาว่ากันว่านะฮะใช้คำนี้ดีกว่าที่เขาใช้ว่าคำว่าว่ากันว่ารับเงินไวสตีนเนี่ยมันก็เลยดูไปในทิศทางเดียวกันหมดครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็มีข่าวลือว่าฮาวิไวสตีนเนี่ยอยู่เบื้องหลังในการ โปรโมทแนวคิดว่า Saving Private Ryan เป็นเพียงหนังสงครามธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย ไอ้แคมเปญเนี่ยมันก็กระจายออกไปอย่างแพร่อย่างกว้างขวางในช่วงเวลานั้นครับ และมันเป็นช่วงเวลาที่สมาชิก Academy เนี่ยกำลังจะจรดปากกากา Best Picture พอดี พอทุกคนรู้สึกแบบเหรอโอ้อุปทานหมู่เกิดครับ แม่งเป็น ใช่มันเป็นแบบสงครามธรรมดาแหละเอานี้ดีกว่ามีความแปลกเป็นเรื่องเชคสเปียร์ด้วย ก็ไหลไปกา Shakespeare in Love กันหมดนะครับ นี่เป็นเพียงข่าวลือที่เขาว่ากันว่าไอ้ฮาวิไวสตีนทำแบบนั้นนะครับ แต่มันมีอยู่อันหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นรูปธรรมก็คือเจ้าของหนัง Miramax เนี่ยที่เป็นเจ้าของหนัง Shakespeare in Love เนี่ย ช่วงที่ทำแคมเปญเนี่ย เขา มีชื่อเสียงอยู่แล้วครับ ในการเชิญสมาชิก Academy ไปงานเลี้ยงหรูๆเพื่อที่จะโน้มน้าวให้มา หันมาสนใจหนังของสตูดิโอครับ อันนั้นคือเหตุการณ์ในปี 1999 นะครับเอาเรามาดูเหตุการณ์ที่มันเก่าๆหน่อยก็แล้วกันนะมาแทรกเหตุการณ์เก่าๆเข้าไปหน่อย ปี
ครับ
1951 ครับ ช่วงปี 1911 อันนี้เป็นปีแห่งปัญหานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม 5 คนถูกไหมครับ ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ในปีนั้นเนี่ยมี 3 ใน 5 ที่เขาบอกว่าสูสีกันมาก แย่งกันไม่3คน3คนเนี่ยไม่คนใดคนหนึ่งต้องได้รางวัล2คนก็คือที่อยู่ในภาพนี้ครับ มาจากเรื่องเดียวกันมาจาก All About Eve Bette Davis กับ Ann Baxter นะฮะสองคนนี้เข้มข้นมากจาก All About Eve อีกคนก็คือ Gloria Swanson มาจาก Sunset Boulevard อันนี้ก็คลาสสิกสุดๆเลย แต่ในขณะที่ Bette Davis Ann Baxter จาก All About Eve แล้วก็ Gloria Swanson จาก Sunset Boulevard เนี่ยกำลังแข่งกันเลยว่าระหว่างเรา3คนใครควรจะเป็นผู้ได้รับรางวัล Oscar แต่ปีนั้นปี 1951 ตอนที่มีการประกาศรางวัล Best Leading Actress Best Actress in Leading Role กลายมาตกเป็นของจูดี้ฮอลิเดย์เฉยเลยครับ จูดี้ฮอลิเดย์เนี่ยตอนนั้นเนี่ย มาจาก Born Yesterday Born Yesterday เป็นหนังตลก คนที่เป็นแฟนหนังอะที่ไม่ได้เป็นสมาชิก Academy หรือว่าสื่อในช่วงเวลานั้นเขาก็นินทากันแล้วครับว่า ไอ้ All About Eve มันเป็นเข้มข้นเลยนะมันเป็นเข้มข้นเลยเนี่ยเป็นเรื่องแบบว่าแบบ ควรจะได้ไม่ใครก็ใครเนี่ยถ้าไม่ได้ก็ต้องไปตกที่ Sunset Boulevard ทำไมมันตกมาที่หนังตลก มันก็เลยกลายเป็นข้อครหาว่าปี 51 เนี่ย เขามองว่า ก่อนหน้านั้นน่ะ หนังดราม่าเข้มข้นน่ะมันดูครอง Oscar มานานเกินไปครับ สมาชิก Academy ก็เลยรู้สึกแบบปีนี้เราควรให้หนังตลกกันบ้างไหมแล้วจำนวนของสมาชิก Academy ที่คิดแบบนั้นมันดันตรงกันในช่วงเวลานั้นมากเกินไปครับอยู่ๆรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมก็เลยตกไปที่จูดี้ฮอลิเดย์นะครับ มาที่อีกเรื่องหนึ่งปี 1996 ถ้าพูดถึงหนังปี 96 เนี่ย ผมว่าไม่มีใครจำเรื่องนี้ไม่ได้ครับ ทุกคนต้องจำเรื่องนี้ได้ Brokeback Mountain ถูกไหม
โอ้ ครับ
อังลี่ใครก็พูดถึงเรื่องนี้ครับ
อังลี่ ครับ
แต่ผมว่าบางคนจำไม่ได้ด้วยซ้ำไปว่าอี Brokeback Mountain ไม่ได้ Oscar นะครับ ไม่ได้หนังยอดเยี่ยมนะครับ
อืม
ทั้งที่โอ้โห หนังของอังลี่เรื่องนี้โด่งดังมาก หนังที่ได้ Oscar กลายเป็นหนังเรื่อง Crash นะกลายเป็นหนังเรื่อง Crash เขาบอกแบบนี้ก่อน ปัจจัยแรกที่เขาวิเคราะห์กัน เขาวิเคราะห์เรื่องบริบทของตัวหนังก่อน เขาบอกว่าเออไม่แน่นะ ที่ Brokeback Mountain ไม่ได้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเอาปี 2006 ครับไม่ใช่9ไม่ใช่96ไม่ใช่96 ปี 2006 ช่วงที่ Brokeback Mountain ไม่ได้รางวัลในปี 2006 เนี่ย คนเขามองว่าเป็นไปได้ว่าบริบทของสังคมอเมริกาณช่วงเวลานั้นเนี่ย ยังไม่ได้เปิดกว้างเกี่ยวกับประเด็น ความหลากหลายทางเพศเท่าปัจจุบัน สมาชิก Academy ซึ่งก็เป็นรุ่นใหญ่อายุไม่น้อยเนี่ย ที่ยังไม่ค่อยเปิดกว้างในประเด็นเรื่องนี้ก็แล้วไม่ค่อยยอมรับยังไม่ค่อยเปิดรับหนังเกย์สักเท่าไหร่เนี่ย ก็เลยรู้สึกมีปัญหากับ Brokeback Mountain อันนั้นเป็นบริบทเรื่องของหนังก่อนนะเรื่องของตัวเนื้อหาของหนัง แต่ว่าอีกบริบทหนึ่งซึ่งมันกลายเป็นข่าวลือแล้วผมว่าน่าสนใจก็คือ
ครับ
ปี 2006 เนี่ย ต้องยอมรับว่า media ที่เป็นเรื่องของการดู home entertainment ในยุคสมัยนั้นมันไม่ใช่สตรีมมิ่งมันเป็น DVD แล้วมันมีข่าวลือครับว่าตอนนั้นเนี่ย Lionsgate เจ้าของหนังเรื่อง Crash เนี่ย มันปั๊มแผ่น DVD มาแสนกว่าแผ่น
อืม
130,000 แผ่น
อืม
ล่อนแจกส่งเป็นใส่พัสดุส่งให้สมาชิก Academy แสนกว่าคน เพื่อเพิ่มโอกาสในการดูหนังเรื่องนี้ สุดท้าย
อืม
Brokeback ก็จะส่งนะ ไม่ทันไอ้ที่ Crash ส่งเยอะและส่งไปได้มากกว่า ถูกส่งถึงมือกรรมการก่อน คนได้ดูในวงกว้างมากกว่า Crash จึงกลายเป็นหนังที่ได้รางวัล Oscar ในปีนั้น ทั้งที่ปัจจุบันแม่งไม่มีใครแทบจะจำไม่มีใครจำได้เลยครับว่า
<clears throat>
Crash เรื่องไหนนะ เรื่องเป็นยังไงนะ แต่มันได้ Oscar หนังเยี่ยมในปีนั้นครับ
อืม
อีกหนึ่งคน
ครับ
คนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องอื้อฉาว ไม่ได้ Oscar สักทีเนี่ย ต้องน้าคนนี้ฮะ ชื่อดังในเรื่องนี้เลย มาตินสกอร์เซซี
อืม
ชิงแล้วชิงอีก ชิงแล้วชิงอีก แพ้อยู่นั่นนะฮะ จนมาได้นู่น Departure นะมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
<chuckles> Departed
Departed ไอลีโอนาร์โด ดิคาปริโอหนังที่ทำจาก Infernal Affairs แล้วไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่ด้วยซ้ำไปนั่นน่ะ
<chuckles>
กลายเป็นมาได้ Oscar ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในเวลาที่ปู่แกผมว่าไม่ค่อยอยากได้แล้วล่ะ เฉยๆแล้วล่ะ ตอนนั้นถึงกับเอาฟรานซิสฟอร์ดคอปโปล่าสตีเวนสปีลเบิร์กจอร์จลูคัสมาประกาศเลยนะครับ
อืม
เพื่อให้เกียรติมาร์ตินสกอร์เซซี
เออ
แกเป็นหนึ่งในผู้กำกับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฮอลลีวูดนะครับ ได้ผู้กำกับยอดเยี่ยมครั้งแรกปี 2007 อะ
ครับ
Departed
อืม
3 ครั้งที่สกอร์เซซี่แพ้แบบ ไอ้ขี้แพ้ได้ไงวะ เหมือนมวยล้มต้มคนดูนะครับ
ใช่ อืม
ตั้งแต่ปี 76 ครับ Taxi Driver แพ้ใคร
อืม
แพ้ไอ้ล็อกกี้
ไปล็อกกี้ <laughs>
ล็อกกี้
ปวดใจชิบหายเลย
ล็อกกี้ไม่ได้ไม่ดี ล็อกกี้ก็ดี แต่เฮ้ย
อืม
นี่มัน Taxi Driver นะเว้ย
<laughs> เออ
นี่มัน Taxi Driver แต่อย่างไรก็ตามนะวันนั้นนะฮะด้วยกระแสอะไรบางอย่างกับเรื่องราวแบบ Underdog นะฮะนักสู้แบบ Underdog แบบล็อกกี้มันคงโดนใจ Academy มากๆแหละ Taxi Driver ก็เลยแพ้ไปนะ Are you talking to me ของโรเบิร์ตเดเนโรเนี่ยช่วยไม่ได้นะครับ
อืม
เมื่อสกอร์เซซี่แพ้ในหนังมวยอ่ะกูก็ทำหนังมวยบ้างเด็ปี
อืม
80 ทำ Raging Bull ฮะ
Raging Bull Raging Bull
นี่ Raging Bull
อืม
โอ้โรเบิร์ตเดเนโรเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมเดี๋ยวบึกเล่นเต็มที่เลย ชิบหายแพ้หนังโรเบิร์ตเรดฟอร์ดเรื่อง Ordinary People ที่ปัจจุบันคนจำแทบไม่ได้เลยว่าอะไรวะ Ordinary People คืออะไร
อืม
มาร์ตินสกอร์เซซี่ตอนนั้นเนี่ยเขาเลยมองว่า อาจจะเป็นเพราะมันดราม่าสกอร์เซซี่อาจจะ
อืม
มันแพ้ทางกันแพ้ทางกันสกอร์เซซี่ ทำก็ต้องทำแก๊งสเตอร์นะใช่ไหมต้องทำหนังแบบว่าแก๊งสเตอร์แต่งจ๋าเลยครับปี 90 Goodfellas มาครับมาเลย
อา Goodfellas <chuckles>
แพ้ไอ้เควินคอสเนอร์ทำ Dances with Wolves อีก
<laughs> เออ
ไอชิบหายก็กลายเป็นตั้งแต่ 90 น่ะมาร์ตินสกอร์เซซี่ก็เลยเหมือนกับกูไม่เอาละวางมือไปเลยไม่ได้ทำหนังที่แบบว่ามีภาษีจะชิงเลยนะครับแล้วก็กว่าจะได้ก็คือถ้านับตั้งแต่
อืม
Taxi Driver เนี่ยก็ประมาณ 40 ปีนะฮะ30 ปีกว่าสกอร์เซซี่จะได้ Oscar ครั้งแรกจริงๆนะครับซึ่งก็
อืม
เอาเถอะก็ได้ถือว่าได้แล้วกันแบตเตอรี่กล้องจะหมดอีก
ครับ อ้าว <laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรถ้ามันหมดก็หมดไปนะอ่ะต่อไปเรื่องต่อไปครับ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจ จากผู้กำกับแล้วมาที่นักแสดงบ้างนักแสดงหลายคนครับได้ Oscar ไหมได้แต่ไม่มาได้เรื่องนี้วะเล่นดีๆมาเยอะแยะมาได้คิดอะไรกับเรื่องแบบนี้เนี่ยเริ่มจากลีโอนาร์โด
อืม
ดิคาปิโอครับ ลีโอนาร์โดเนี่ยได้มาจาก Revenant ปี 2016 แต่แฟนหนังลีโอนาร์โดจำนวนมากเนี่ยเขากลับรู้สึกว่า ไอ้ลีโอนาร์โดเนี่ยมันควรจะได้ตั้งแต่ The Wolf of Wall Street แล้วไหม ไม่งั้นก็ควรจะเป็น
อืม
Catch Me If You Can ไหมไม่งั้นมันต้องนั่งรอจนถึงเป็น
อืม
The Revenant กว่าจะได้นะฮะหนักกว่าลีโอนาร์โดสงสัยเป็นคำสาปที่มาจากสกอร์เซซี่ครับใครเล่นในสกอร์เซซี่นะเป็นอย่างนี้หมดอะ อัลปาชิโน่ก็หนักครับอัลปาชิโน่เนี่ย ตั้งแต่ Godfather แล้ว
อืม
ใช่ไหมที่มันเป็นไอ้คอร์เลโอเน่อะ
ครับ
เป็นไอ้ลูกชายที่เป็นทหารนั่นน่ะโหเล่นโคตรดีเลยไม่ได้
อืม
Dog Day Afternoon ก็ไม่ได้ ดันมาได้ตอนปี 93 ครับ Scent of a Woman
คนตาบอดเออเป็นคนตาบอดไป
Scent of a Woman หรือไอ้นี่ก็สำคัญนัก เล่นมาเป็นร้อยหน้านะครับ เป็นมาทุกอย่างเนี่ยนะแกรี่โอแมนเนี่ย
Gary Oldman
เล่น Leon the Professional โคตรดีเลยนะ เล่นไอ้ Tinker Tailor Soldier Spy ก็โคตรดีเลยนะ ไม่ได้ สุดท้ายต้องมาเล่นเป็นไอ้เชอร์ชิลนะฮะ ใน Darkest Hour ปี
เออประธานาธิบดี อืม
2018 ถึงจะได้ รัสเซลโครคนก็เมาส์เยอะครับ ว่าหนังที่ได้อะทำไมเป็น Gladiator วะ คือมันไม่ได้ไม่ดีนะ
อืม
มันสนุกดี แต่ Gladiator เหรอ ที่รัสเซลโครได้นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม มันเล่น Beautiful Mind ไม่ใช่เหรอมันเล่น LA Confidential ไม่ใช่เหรอสองเรื่องนั้นเล่นโคตรดีเลยนะทำไมเขาไม่
Beautiful Mind นี่ควรมาก Beautiful Mind นี่ควรมาก
ไอ้คิด Beautiful แล้วมาให้ตอนเล่นเป็นแม็กซิมัสเล่น Gladiator ไม่ได้เล่นอะไรเลยเล่นน้อยมากเลยนะ สุดๆของเรื่องนี้เนี่ย แล้วกลายเป็นนักแสดงที่รู้สึกว่า เฮ้ย ไปบอกเขากูไม่เอาละ คือพอลนิวแมนครับ พอลนิวแมนเนี่ย เล่นมาทั้ง Cool Hand Luke เล่นมาทั้ง The Verdict เล่นหนังยุคเก่าๆ มาตอนแกหนุ่มๆนะครับ เล่นดีๆ มาทั้งนั้นเลย มาได้ตอนเล่นสมทบไอทอมครูซเรื่องที่ตีบิลเลียดกัน The Color of Money ปี 87 จำได้เลยว่าตอนนั้นพอลนิวแมนให้สัมภาษณ์ประมาณว่าไม่เอากูไม่ค่อยอยากได้แล้วนะมัน
อืม
คือมันเลยมานานแล้วนะไม่ค่อยอยากได้แล้วนะฮะนั่นคือนักแสดงที่คิดว่าควรจะได้ในเรื่องที่มันคือไปได้ในเรื่องที่ไม่ดีเท่าเรื่องที่เคยผลงานที่เคยสร้างมานะครับ อีกหนึ่งทาง ทางนี้เป็นทางต้องคำสาปสยองขวัญ สยองขวัญหลายเรื่องเนี่ย ภาษีดีมากนะ แต่อย่าว่าแต่ได้ไม่ได้เลยนะ มันไม่ได้หรอกแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยควรจะมีชื่อเข้าชิงหนังยอดเยี่ยมหน่อย เพราะว่าสยองขวัญที่กำลังจะ list ออกมาแต่ละเรื่องเนี่ย กลายเป็นคลาสสิกตลอดกาลทุกเรื่องเลยนะครับ แต่ไม่มีบทบาทอะไรเลยในการประกาศรางวัล Oscar ในแต่ละปีครับ ตั้งแต่ปี 82 ครับ The Thing ของจอห์นคาร์เพนเตอร์ มาถึงปัจจุบันนะ
อืม
ถ้าพูดถึงแนวทางนี้นะ หนังสัตว์ประหลาดต่างดาวที่ไล่เข้าไปสิงคนนะ แล้วเต็มไปด้วย visual effect อลังการแบบนั้นนะ ไม่มีใครสู้ The Thing ของจอห์นคาร์เพนเตอร์ได้ครับ แต่ณวันนั้นเนี่ยไม่มีชื่อของ The Thing เนี่ยอยู่ในการประกาศรางวัล Oscar ปี 82 เลยแม้แต่รางวัลเดียว กระทั่งเทคนิคพิเศษทางภาพยอดเยี่ยมเนี่ย ไอ้ร็อบบอตติที่เป็นคนทำเนี่ยยังไม่ได้เลยครับ หรือหนักกว่า The Thing ก็คือ The Shining ครับ งานของ Stanley Kubrick ถ้าปัจจุบันพูดถึงตำราหนังสยองขวัญนะ ไม่มีใครไม่พูดถึง The Shining ของคูบริกครับ แจ็คนิโคลสันก็ไม่ได้ นักแสดงนำเชอร์รี่ดูวาลเล่นจนประสาทแดกนะครับ จนต้องหยุดทำงานจนต้องพบจิตแพทย์อะยังไม่ได้เลยสแตนลีย์คูบริกนะครับกำกับ The Shining จนกลายเป็นแบบนั้นอ่ะ จน ไอ้สตีเฟนคิงเจ้าของด่านะแบบมึงกำกับอะไรหนังกูจะหนังสือกูกลายเป็นอะไรวะเนี่ย คูบริกยังไม่ได้ชิงผู้กำกับยอดเยี่ยมปีนั้นเลยครับมันเป็นเหมือนกับคนเขาก็เลยมองว่าหรือคนไอ้สมาชิก Academy เขาอคติหนังสยองขวัญปะ Shining ก็เลยไม่ได้ชิงแต่ตอนนั้นน่ะกลับกลายเป็นว่าไอ้ Shining มีชื่อชิง Razzie เยอะมากนะครับ หนังยอดแย่แทนอีกเรื่องครับ อันนี้ก็ตำนานปี 78 ของจอห์นคาร์เพนเตอร์นี่คือผู้วางรากฐานของหนังเชือดหนังสับนะครับ slasher film ในตำนานฮาโลวีนปี 78 โอเคแหละหนังเยี่ยมไม่น่าได้ชิง แต่การกำกับของจอห์นคาร์เพนเตอร์กับจังหวะจะโคนที่เกิดขึ้นเนี่ยเรียบง่ายแต่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยอย่างน้อยควรจะมีชื่อจอห์นคาร์เพนเตอร์ชิงนักแสดง ชิงผู้กำกับยอดเยี่ยมครับหรือไม่ได้ชิงผู้กำกับยอดเยี่ยมนะเสียง synthesizer ที่จอห์นคาร์เพนเตอร์เล่นอันนั้นนะครับเจ๋ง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 นั่นแหละเฮ้ยมันควรจะได้ชิงดนตรีประกอบยอดเยี่ยมเพราะว่าทุกวันเนี่ยเสียงนั้นน่ะกลายเป็นหนึ่งในเสียงที่คลาสสิกที่สุดตลอดกาลนะครับ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งเพื่อนคู่หูของ ฮาโลวีนเก่ากว่าฮาโลวีนหน่อย Leatherface Texas Chainsaw Massacre ไอ้นี่ก็ขึ้นหิ้งครับสร้างบรรยากาศบีบคั้นได้อย่างสยองขวัญน่ากลัวมากหนังสมจริงอย่างกับสารคดีครับ โทบี้ฮูเบอร์ทำไม่มีชื่อเข้าชิงรางวัลอะไรเลยแม้แต่รางวัลเดียวครับแต่ว่าณวันนี้ก็กลายเป็นที่จดจำครับยุคใหม่หน่อยเนี่ยงาน Ari Aster เรื่องนี้ Hereditary นี่ที่สุดเรื่องหนึ่งของยุค 2010 นะครับ Oscar ไม่สนใจเลยครับคนก็บอกว่าโทนี่คอลเลตที่เล่นเป็นแม่ควรจะได้ชิงนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมด้วยซ้ำไป เต็มไปด้วยการแสดงที่ทรงพลังแต่ก็ไม่มีชื่อที่เข้าชิงครับหรือหนังสยองขวัญฟอร์มเล็กลงมาหน่อยเนี่ยอันนี้หลายคนก็มองว่า มันมีทรงมากเลยนะ การเล่าเรื่องจังหวะจะโคนความเป็น cinematic ของมันเนี่ยบาบาดุกเนี่ยปี 2014 เนี่ยมันควรจะมีชื่อชิง Oscar อย่างน้อยสักหน่อย ไอเอสซี่เดวิสนักแสดงนำในนั้นน่ะ ไปเช็คกับนักแสดงที่ได้ชิงรางวัลนำหญิงยอดเยี่ยมในปีนั้นเนี่ยโอ้เธอแสดงดีกว่าหลายคนเลยนะครับหรือ Masterpiece ของ Ari Aster ครับเรื่องนี้
อ๋อ
Midsommar ตัวหนังอาจจะซับซ้อนเกินไปไม่ได้ชิงไม่เป็นไรแต่เขาบอกว่า Florence Pugh ควรจะได้ชิงครับ คือถ้าปัจจุบันเนี่ยเรายกย่องเดมี่มัวร์ ที่อยู่ในหนังสยองขวัญเรื่อง The Substance ว่านั่นคืองานแสดงที่ดีภายใต้หน้ากากของหนังที่เป็นหนังสยองขวัญ การแสดงของ Florence Pugh ใน Midsommar ปี 2019 เอาจริงๆก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันครับถ้าใครได้ดูจะจำได้ครับว่าการเป็นเด็กผู้หญิงที่เข้าไปอยู่ใน ความไม่รู้หาอะไรของลัทธิอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้แสดงทั้งความไม่รู้ตกใจสนุกเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่เกิดขึ้น ดีมากครับ แต่หนังมันดูยากไปหน่อยนะฮะ นั่นคือหนังสยองขวัญที่เรียกว่ากลายเป็นงานต้องคำสาปครับ สุดท้ายอันนี้คนเมาส์เยอะ หนังที่แซ็กสไนเดอร์ได้ Oscar ถ้าใครจำได้ปี 2022 ครับ Oscar พยายามจะแหวกแนวครับ สร้างรางวัลที่เป็นการโหวตขึ้นมา เพื่อให้คนดูเนี่ยสนใจ Oscar ยิ่งขึ้น มี Oscar Fan Favorite ครับ หนังเยอะแยะคุณเห็นไหมฮะ มีทั้ง Army of the Dead มี Cinderella Dune Malignant Minamata ไอ้จอห์นนี่เดปแต่แฟนจอห์นนี่เดปเยอะ Power of the Dog Sing Spider-Man Suicide Squad Tick Tick Boom สุดท้ายโหวตยอดเยี่ยมนะฮะ กลายเป็นชื่อไม่สนุกเลย <laughs> คือ
<chuckles>
Army of the Dead คือ Army of the Zack นะฮะ คือ Army กองทัพของแซ็กสไนเดอร์เนี่ยมันเยอะจริง ๆ ครับ แล้วส่วนใหญ่กองทัพของแซ็กเนี่ยเขา active กันออนไลน์นะครับ เขาทำเทรนด์ทวิตเตอร์เก่งมาก ดังนั้นถ้ามีแคมเปญในการโหวตเนี่ย การมีแซ็กสไนเดอร์อยู่ในนั้นเนี่ยชนะยากครับ เพราะอีกรางวัลหนึ่งที่ Oscar ตั้งมาเรียกว่า Oscar Cheer Moment คือจังหวะเฮนะครับ เราก็เห็นครับว่า Cheer Moment เนี่ยที่ชิงในปี 2022 เนี่ย แต่ละฉากเนี่ย เฮ้ย มี Avengers Assemble ที่กัปตันอเมริกาถือค้อนอยู่แล้วพูดอันนั้นน่ะ มันไม่ได้ได้ไงวะ ถูกไหมฮะ มีสไปเดอร์แมนที่โหนกันมา
อืม
3 ตัว ชิงรางวัลในปีเดียวกันอย่างเงี้ย มันไม่ได้ได้ยังไง แต่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ย หนังที่ได้รางวัล Cheer Moment นะฮะ Oscar Cheer Moment เนี่ย กลับกลายเป็น
อืม
Justice League ครับ ของแซ็กสไนเดอร์ คนเขาเมาส์กันนะ ว่าไอ้แฟตไอ้แซ็กสไนเดอร์แก๊งแซ็กสไนเดอร์เนี่ย ใช้บอทในการแบบโหมเข้ามาโปรโมท คล้ายๆ ไอ้แม็ก33อ่ะ
อ๋อโอ้ก็ช่างเทียบพ่อคุณ <chuckles>
<laughs> เคียบอทแม่งฉลาดแหกการโหวต Oscar เข้ามา
โอ้มันเก่งเออ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
มันเก่งมันเก่ง
ไอสถาบันศิลปะวิทยาการภาพยนตร์เนี่ยเขาปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าไม่มีบอทเบิดอะไร แต่อันหนึ่งที่คนบอกว่า กูว่าไม่ใช่แล้วล่ะ กูว่า AMPAS เนี่ย รู้ว่าบอทเพราะว่าสุดท้ายประกาศ2รางวัลที่มีการโหวตเนี่ย มันอื้อฉาวมากแล้วแซ็กสไนเดอร์ได้ไปอย่างแบบอย่างแปลกๆเนี่ย Oscar ก็เลิกแจกไปเลยครับ ก็เลยมีรางวัลที่เกิดการโหวตขึ้นครั้งเดียวในปี 2022 นะครับ อันนี้คือเกร็ดต่างๆที่เกี่ยวกับรางวัล Oscar นะครับ เพื่อเป็นการต้อนรับการแจกรางวัลที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันจันทร์นี้นะใครจะได้รางวัลอะไรรอติดตามชมก็แล้วกันนะครับ